แอคชั่นกราบสวัสดีงามงามสำหรับเพนเพลงฮันดอรีและสำหรับทานได้ที่ยังกันเป็นเพนเพลงฮันดอรีกับกดให็นเนาะถือว่าเป็นำคำขอคอยกันแล้วกันกดิร์ไปเลยและตั้มหัวข้อแหละคือแจกพวงกระเจสำหรับทานได้ที่กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ง่ายๆเนาะแต่มาเบิ่งกติกากันให้ถ่ายคลิปตอนนี้สิมารีวิวพวงกระเจะเบิ่งว่าเป็นจนังไดนสำหรับพวงกระเจก,ก็คือเป็นรูป ตีเฮาสมารถใส่รูตามใจน้นองพี่น้องกล้องอยากโฟก,กัส่ายจิกหน่อยก็คือเป็นสองด้านในราคาเริ่มต้นเพียงหาบันขีบถ้าหากว่าท่านได้เซไปแล้วมาทางห้านดงดีแล้ะก็เอาแซให้เบิ่งเนาะติดตัวที่เฮาแซติวิโรนี่จุดราคาไปเลือ4สี่พันขีบเป็นโกระเจแต่ตัวน,นี้ซิมูมีกระตุนเนาะในสุน,นาจะเอากระตุกระตุนมานำ สองด้านเริ่มต้นเพียงหาพันกีสเท่าน,น,นนะเนาะแตเฮตสองด้านก็เป็น 10, ปสิบพันกีเรื่องอกจากใส่ด้านเดียวการนําได้เนาะพี่น้องเป็นรีดแข้งแล้วก็ใส่พวกกระเจอันนี้ก็เป็นแบบกลมๆแบบวงกลมแบบวงวงมนทิมพันกันเลยเนาะอันนี้ก็กกคือโลโกโ้ทางไอหนุ่ม ไอนมบ้านรักสามสิบห้าจากพีบ้านได้ละเผนสั่งมาอันนี้เป็นของแถมไอ้เพื่อนเนาะทานมดีใจดีเสมอ <Wow. S 1> เป็นแถมไอ้เพื่อนถ้าเอาไปใส่กับประมาณก็ได้หลายเดือนอยู่ยกับพี่น้องแต่เ้า,เาบวัวหักบวัวยังบวัวห่อมันเนาะมันก็แข็งดีการนำกับถือว่าเขาบวได้ไปจุ่มแสนำเบิดมือเบิดคืนเนาะ Yeah. นี่ก็คือ,อโซ่คนที่ขออนุญาตเด้อ <c oughs> คือเคอนสั่งเซ่น,น,นี้หนึ่งหนึ่งนะ้าจังหน้ากจังหน้าก,กีกเป็นเห็นสำหรับกติกาก็คือทานใดที่กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ในการกดไลค์กดแชร์ก็คือกดแชร์ออกไปแล้วก็ให้เขียนคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับผู้ภา การถ่ายรูปภาพหรือจะเล่าเหตุการณ์ที่ฐานหมากถ่ายรูปภาพในสถานที่ใดหรือว่าในสถานการณ์แบบใดแบบพบครอบครอบครัวตัวอย่างแบบพบครอบครัวพบพ่อแม่หรือว่าเข่า้องน้ำหรือไปถ่ายอยู่ห้องน้ำอันนี้ก็แล้วแต่เนาะในคอมเมนต์แล้วก็ในตัวสุดท้ายก็คือแฮกแท็กแฮกแท็กห้านมดีตามนี้เลยแฮกแท็กเซฟเฟดหรือว่าสามารถแอส เอสตัวสุดท้ายเนาะเอสใส่เพคฮะดูดีเลยแล้วกเสือออกไปไล่จำนวนไล่เนาะแอม,มินจะเข้าไปเบิ่งว่าใครได้จำนวนไล่หลายกว่าหมู่แล้วก็สีม,มอบระบัยให้พวกนั้นจำนวนสามอันสามคนเนาะเรียงระดับกันไปตามที่หนึ่งที่สองที่สามตามนี้เลยเนาะอย่าลืมที่จะกดไล่เพจถ้าบวกกดไล่เพจอะือว่าฟาวเนาะผิดกติกาไปอีก คือให้กดไล่เพจก่อนประเด็นยังบอกกดไล่ก็กดไล่ะก,ะนะลก่อนเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกับมีหลากหลายหันตนงดีจะเอามาเผยแผ่ให้บึงคลิปวิดีโอต่างๆบ่ารือส่วนแรกกับเป็นงานฟรีและงานเกียรตเทมนะพี่น้องตอนนี้กิจารลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์